ไลค์ทอดฟังและเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบทเรียนชีวิตครับ เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้อาจจะฟังดูหนักและเข้าใจยากสักหน่อยนะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังจนจบ เพื่อที่จะได้เข้าใจถึงแก่นแท้ของแนวคิดที่ผมจะนำเสนอ รับรองว่ามีเรื่องราวที่น่าประหลาดใจ รออยู่ในเนื้อหาหลังจากนี้อีกมากมายครับ การวัดความสำเร็จของคนเราไม่ได้ดูกันที่ความสูงที่เขาไปถึงจุดสูงสุด แต่ดูที่ความสามารถในการฟื้นตัวเมื่อตกลงไปสู่จุดต่ำสุด อุปสรรคคือบันไดสู่ความสำเร็จของอัจฉริยะ เป็นบททดสอบความศรัทธา เป็นสมบัติล้ำค่าของผู้มีความสามารถ และเป็นเหวลึกไร้ก้นสำหรับผู้อ่อนแอ คำว่า เอ คิว หรือความสามารถในการเผชิญหน้ากับอุปสรรค มันคืออะไรกันแน่ ผมมีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง เพื่อให้คุณเข้าใจความหมายของ ไอ คิว อี คิว และ เอ คิว ได้ชัดเจนขึ้นครับ ลูกพี่ลูกน้องของผมคนหนึ่ง ตั้งแต่สมัยประถมจนถึงมหาวิทยาลัย ผลการเรียนของเขาดีเยี่ยมมาตลอด และเป็นคนฉลาดหลักแหลมมาก เขายังเข้ากับญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงรอบตัวได้เป็นอย่างดี ทุกคนต่างก็รักและเอ็นดูเขา แต่พอเข้ามหาวิทยาลัยได้ไม่นาน คุณลุงกับคุณป้าของผมก็ตัดสินใจหย่ากัน ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขากลับบ้านมาก็ไม่ทักทายญาติพี่น้องเหมือนเคย แถมผลการเรียนก็ตกต่ำลงอย่างน่าใจหาย ทางมหาวิทยาลัยถึงกับต้องโทรศัพท์มาหาคุณลุงของผม บอกว่าลูกชายของท่านหนีเรียนตลอด วันๆเอาแต่หมกตัวอยู่ในร้านเกม คุณลุงของผมโกรธมาก และถามเขาว่าทำไมถึงไม่ตั้งใจเรียน ลูกพี่ลูกน้องของผมตอบว่า ก็เรื่องที่พ่อกับแม่หย่ากัน มันทำให้ผมรู้สึกแย่มาก ผมเลยไม่อยากเรียนแล้ว
Wise, thoughtful, engaging ลองดูเรื่องนี้สิครับ ลูกพี่ลูกน้องของผมเรียนเก่งมาตลอด แสดงว่าเขามี ไอ คิว สูง เขาเข้ากับทุกคนได้ดี เป็นที่รักของทุกคน แสดงว่าเขามี อี คิว สูงเช่นกัน แต่พอเจอปัญหาครอบครัว เขากลับจมอยู่กับความเศร้า แสดงให้เห็นว่าความสามารถในการเผชิญอุปสรรค หรือ เอ คิว ของเขาต่ำมาก ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่า ต่อให้คนคนหนึ่งมี ไอ คิว และ อี คิว สูงแค่ไหน แต่ถ้ามี เอ คิว ต่ำ แค่เจออุปสรรคเล็กน้อย ก็พร้อมจะพังทลายลงได้ง่าย ๆ นี่คือคำอธิบายว่าทำไมในสังคมเราถึงมีคนการศึกษาสูงมากมาย แต่ชีวิตการทำงานกลับยุ่งเหยิง หรือกระทั่งต้องพึ่งพาครอบครัวอยู่ตลอด
เพียงเพราะพวกเขามี เอ คิว ที่ต่ำเกินไป แค่เจอแรงกดดันนิดหน่อยก็ถอดใจและท้อแท้แล้ว เมื่อต้องเผชิญกับอุปสรรค คนเราจะแบ่งได้เป็น สาม ประเภทคือ ผู้ยอมแพ้ ผู้อยู่กับที่ และนักปีนเขา ชีวิตก็เปรียบเหมือนการปีนภูเขาหิมะครับ ซึ่งจะมีคนอยู่ สาม ประเภทเสมอ ประเภทแรกคือผู้ยอมแพ้ พวกเขารู้สึกว่าภูเขามันสูงเกินไป ฉันทำไม่ได้หรอก ว่าแล้วก็ยอมแพ้ไปเลย ประเภทที่ สอง คือผู้อยู่กับที่
พวกเขาปีนขึ้นมาได้ครึ่งทาง แล้วก็รู้สึกว่าแค่นี้ก็ดีแล้ว ไม่อยากปีนต่อแล้ว ตั้งแคมป์ตรงนี้แหละสบายดี ประเภทที่ สาม คือนักปีนเขา พวกเขาปีนขึ้นมาสูงมากแล้ว แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้และไม่อยากจะหยุดพัก พวกเขาต้องการปีนขึ้นไปสู่ยอดที่สูงกว่าเดิมอีก พวกเขาจึงเลือกที่จะปีนต่อไป ในสังคมของเราก็มีคนสามประเภทนี้เช่นกัน บางคนยอมแพ้ให้กับชีวิต รู้สึกว่าตัวเองไม่มีการศึกษา ไม่มีเส้นสาย นั่นแหละคือโชคชะตาของฉัน เมื่อเจอกับอุปสรรคที่ชีวิตมอบให้ พวกเขาก็เลือกที่จะยอมแพ้ทันที
ส่วนผู้อยู่กับที่คือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมาบ้างแล้ว หาเงินได้จำนวนหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่มันก็ดีแล้ว เริ่มใช้ชีวิตสบายๆ ไม่คิดจะพัฒนาตัวเองอีกต่อไป ผลสุดท้ายคือไม่ก้าวหน้าก็เท่ากับถอยหลัง ส่วนนักปีนเขาคือคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงแล้ว แต่ก็ไม่เคยหยุดนิ่ง และยังคงเลือกที่จะปีนต่อไป เราจะเห็นตัวอย่างได้จากนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากมาย ที่แม้จะอายุเข้าเลข หก แล้ว ก็ยังเลือกที่จะไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก หรือท้าทายตัวเองด้วยการปีนยอดเขาที่สูงที่สุด
หรือเหมือนกับบางท่านที่แม้จะล้มเหลวอย่างหนักในวัย เจ็ดสิบ กว่าปี ก็ยังลุกขึ้นมาเริ่มต้นธุรกิจใหม่ และสร้างรายได้หลักพันล้านต่อปีได้สำเร็จ หรือแม้กระทั่งเรื่องราวของผู้หญิงที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้จะออกจากคุกตอนอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เริ่มต้นจากการเป็นพนักงานทำความสะอาด แต่สุดท้ายก็สามารถพลิกชีวิตกลับมาเป็นเศรษฐีพันล้านได้ในวัย แปดสิบเอ็ด ปี คนเหล่านี้คือต้นแบบของนักปีนเขา ไม่ว่าพวกเขาจะเจอกับอุปสรรคหรือความสำเร็จ พวกเขาไม่เคยเลือกที่จะหยุด แต่เลือกที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าเสมอ
ลองถามใจตัวเองดูสิครับ ว่าคุณเป็นคนประเภทยอมแพ้ ผู้อยู่กับที่ หรือเป็นนักปีนเขา ครั้งล่าสุดที่ผมพูดถึงเรื่องนี้ มีเจ้าของธุรกิจท่านหนึ่งเล่าให้ผมฟัง เขาบอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันถูกต้องเลย เขาเล่าว่าในที่ประชุมของบริษัท แค่ผมเสนอแผนการปฏิรูปใหม่ๆขึ้นมา ก็จะมีพนักงานประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ที่เห็นด้วยกับแผนนี้อย่างเต็มที่ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์จะเลือกที่จะรอดูท่าที ผู้อยู่กับที่ และจะมีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เลือกที่จะคัดค้านเสมอ ผู้ยอมแพ้
เมื่อต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรค คุณต้องคิดถึง สี่ สิ่งนี้ครับ
ข้อแรกคือการควบคุมในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น มีส่วนไหนบ้างที่เราควบคุมได้ และส่วนไหนที่อยู่นอกเหนือการควบคุมเรา ตัวอย่างเช่น วันนี้คุณต้องเข้าร่วมการประชุมที่สำคัญมาก แต่จู่ๆฝนก็ตกหนักลงมา คุณจะรู้สึกแย่มากไหมครับ รู้สึกว่าทำไมต้องมาเจออากาศแย่ๆแบบนี้ แล้วก็เริ่มบ่นเริ่มหงุดหงิดสารพัด แล้ววิธีที่ถูกต้องคืออะไรล่ะ คุณควรจะใจเย็นๆ แล้ววิเคราะห์ดูว่า ฝนตกเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่การพกร่ม การออกเดินทางให้เร็วขึ้น เพื่อเลี่ยงรถติด ไม่ไปประชุมสาย นั่นคือสิ่งที่เราควบคุมได้
เรื่องส่วนใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่ออารมณ์ของเรา มักเป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือการควบคุมทั้งนั้นครับ และมันก็ทำให้เราทำในสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้ไม่ดีพอ ข้อที่ สอง ความรับผิดชอบ ปัญหานี้ที่เกิดขึ้น สุดท้ายแล้วใครคือคนที่ต้องรับผิดชอบกันแน่ ใครเป็นคนก่อ คนทั่วไปมักจะมีแนวคิดแบบผู้ถูกกระทำ ในขณะที่คนเก่งๆ จะมีแนวคิดแบบผู้รับผิดชอบ สมมุติว่าคุณกำลังข้ามถนน ตอนนั้นเป็นสัญญาณไฟเขียวแล้วคุณก็เดินข้ามไป ผลปรากฏว่ามีรถบรรทุกคันหนึ่งฝ่าไฟแดงมาชนคุณจนเสียชีวิต เรื่องนี้ใครต้องรับผิดชอบ คุณคงจะบอกว่ามันเป็นความผิดของรถบรรทุกคันนั้นแน่นอน พวกเขาฝ่าไฟแดงมาชนฉัน ฉันไม่ผิดเลย ใช่ครับ คุณพูดไม่ผิดเลย มันเป็นความผิดของรถบรรทุกจริงๆ แต่ขอโทษนะครับ คุณตายไปแล้ว เข้าใจที่ผมพยายามจะสื่อไหมครับ ใครที่สูญเสียมากที่สุด ความรับผิดชอบก็เป็นของคนนั้น ข้ามถนนตอนไฟเขียว แล้วทำไมถึงไม่มองซ้ายมองขวาให้ดีก่อนล่ะ การที่คุณมัวแต่ไปหาความรับผิดชอบจากคนอื่น มันมีแต่จะทำให้ตัวเองต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเศร้า และหาทางออกไม่ได้ เพราะคุณได้ให้เหตุผลที่สมเหตุสมผลกับตัวเองไปแล้ว ผู้หญิงหลายคนที่ถูกสามีนอกใจ แล้วก็มาร้องไห้ฟูมฟาย และบ่นให้คนอื่นฟังว่า เขาทรยศฉัน ฉันไม่ผิด แต่ตอนแรกสุด คนที่เลือกเขามาก็คือตัวคุณเองใช่ไหมล่ะ ทำไมตอนนั้นคุณถึงมองไม่ออกล่ะ พอคิดแบบนี้ได้แล้ว คุณจะยังเศร้าอยู่อีกเหรอ ครั้งต่อไปที่คุณจะเลือกใครสักคน คุณก็จะรอบคอบมากขึ้นแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น การที่เขานอกใจก็อาจเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า คุณค่าในตัวคุณอาจจะยังไม่สูงพอ ถ้าคุณมีคุณค่าในตัวเองสูงพอ คุณก็แค่ตัดเขาออกจากชีวิตไปก็จบแล้วใช่ไหมล่ะครับ
ข้อที่ สาม ผลกระทบ ลองวิเคราะห์ดูสิว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนี้จะส่งผลกระทบกับเราอย่างไร จะสร้างความเสียหายให้เราได้มากแค่ไหน เป็นเงินหลักร้อย หลักล้าน หรือหลักพันล้านบาท หรือถึงขั้นล้มละลาย หรือทำให้เสียชีวิต คนจำนวนมากชอบทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ หรือที่เรียกว่าอาการตื่นตระหนก ในความเป็นจริงแล้วมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ มีผู้หญิงบางคนที่พอเลิกกับแฟนก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป คิดว่าชีวิตนี้มันจบสิ้นแล้ว แต่ในความเป็นจริง เขาสร้างความเสียหายอะไรให้คุณบ้าง ไม่มีความเสียหายทางการเงิน ไม่ได้คุกคามถึงชีวิต อย่างมากที่สุดก็แค่ทำให้คุณเสียใจในด้านความรู้สึกเท่านั้น อีกครึ่งปี คุณก็จะลืมเขาได้แล้ว และอีกครึ่งปีต่อมา คุณก็จะมีแฟนใหม่ เรื่องแค่นี้มันเล็กน้อยมาก เมื่อเทียบกับชีวิตที่ยังเหลืออยู่อีกยาวไกลของคุณ เมื่อเจอกับเรื่องอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเจ็บปวด ถ้าก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้ ลองถามตัวเองดูว่า ฉันจะอยู่บนโลกนี้ไปอีกกี่ปี แล้วฉันอยากจะแบกรับภาระนี้ไปอีกนานแค่ไหน
เมื่อไรที่รู้สึกว่ามันหนักเกินไป ก็รีบปล่อยมันไปซะ เมื่อเทียบกับชีวิตทั้งชีวิตของคุณแล้ว ความทุกข์ใด ๆ ก็เป็นเพียงแค่เศษฝุ่นเท่านั้นเอง ข้อที่ สี่ ความต่อเนื่อง ลองวิเคราะห์ดูว่าความสูญเสียที่เกิดจากเหตุการณ์นี้จะคงอยู่นานแค่ไหน ไม่กี่เดือน ไม่กี่ปี หรือตลอดชีวิต ไม่กี่วันก่อนมีคนมาบ่นกับผมว่า โรคระบาดส่งผลกระทบอย่างหนักกับธุรกิจของเขาทำให้เขารู้สึกท้อแท้มาก ผมเลยถามเขาไปว่า แล้วเงินที่มีอยู่ตอนนี้ พอจะใช้ชีวิตให้ผ่านปีนี้ไปได้ไหม
เขาตอบว่าสบายมากครับ ผมได้บอกไปว่า แล้วจะเศร้าไปทำไมล่ะ โรคระบาดมันส่งผลกระทบแค่ชั่วคราว ถึงแม้จะส่งผลกระทบทั้งปีนี้ แต่ปีหน้าธุรกิจก็จะกลับมาฟื้นตัวเป็นปกติได้เหมือนเดิม มีอะไรต้องเศร้า ปีนี้คุณก็แค่หันมาทำธุรกิจออนไลน์ให้ดี มันก็ดีมากแล้ว ดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงมักสร้างความทุกข์ให้ตัวเอง นอกจากปัญหาความเป็นความตายแล้ว เรื่องอื่นๆ ล้วนเป็นเรื่องเล็กน้อยทั้งสิ้น ไม่ว่าใครจะเดินจากคุณไป ความเจ็บปวดที่พวกเขาสร้างไว้ให้คุณ ก็เป็นเพียงเรื่องชั่วคราว เวลามีพลังในการเยียวยาทุกความเจ็บปวด เรื่องที่เคยทำให้คุณร้องไห้ในวันวาน จะมีสักวันที่คุณสามารถเล่ามันออกมาพร้อมกับเสียงหัวเราะได้ กุญแจสำคัญของการมีภูมิต้านทานต่อความทุกข์ที่ดีนั้น อยู่ที่ความสามารถในการวิเคราะห์ว่า ความเสี่ยงนั้นมันร้ายแรงอย่างที่คุณคิดจริง ๆ หรือไม่ เรื่องส่วนใหญ่เป็นเพียงเรื่องชั่วคราวเท่านั้น ยกเว้นความตาย จงมีสติและประเมินระดับความเสียหาย และระยะเวลาของผลกระทบอย่างเป็นกลาง สิ่งนี้จะช่วยให้คุณมองปัญหาตามความเป็นจริงมากขึ้น แทนที่จะจมอยู่กับความเจ็บปวด
ไว้ ทอดฟู เอ็นยาทีน ลองถามตัวเองถึงระดับการควบคุมที่คุณมีต่อสถานการณ์นั้น มีส่วนไหนบ้างที่อยู่ในอำนาจการตัดสินใจของคุณ จงมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณทำได้ แทนที่จะจมปลักอยู่กับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม และสุดท้าย อย่าจมอยู่กับความคิดแบบผู้ถูกกระทำมากเกินไป จงมองเห็นความรับผิดชอบของตัวเองที่มีต่อปัญหานั้น นี่คือแนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาไม่บ่นหรือโทษใคร แต่จะหาวิธีปรับปรุงสถานการณ์ด้วยสิ่งที่พวกเขาสามารถควบคุมได้ ไม่ว่าสถานการณ์เลวร้ายจะยากลำบากเพียงใด แค่เพียงคุณรักษาสภาพจิตใจที่เป็นบวก และมีสติเอาไว้ คุณก็จะสามารถก้าวข้ามมันไปได้ Wise ทอดคุณในตัวคุณให้ตื่นขึ้นมาเสมอ พร้อมที่จะต่อสู้และพิชิตทุกความท้าทายบนเส้นทางการปีนเขาของชีวิตคุณ แล้วเราจะเพิ่มความสามารถในการรับมือกับความทุกข์ยากของเราได้อย่างไร ข้อแรกคือการรับฟังปฏิกิริยาของตัวเองเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความทุกข์ยาก สมมุติว่าคุณกำลังเดินอยู่บนถนน แล้วจู่ๆก็มีคนบ้าวิ่งเข้ามาตะโกนใส่หน้าคุณว่า ชีวิตแกมันจบสิ้นแล้ว แกมันก็เป็นได้แค่ไอ้ขี้แพ้ คุณจะเชื่อคำพูดของคนบ้าคนนั้นไหมครับ แน่นอนว่าไม่ คุณคงคิดว่าเขาแค่สติไม่ดี แต่ในทุกๆวัน ภายในความคิดของคุณเอง คุณก็กำลังตะโกนใส่ตัวเองด้วยคำพูดแบบนั้นอยู่เหมือนกัน และที่แย่กว่านั้น คือคุณดันเชื่อคำพูดเหล่านั้นซะด้วย คุณกำลังทรมานตัวเองด้วยความคิดลบๆในทุกๆวัน ดังนั้นคุณต้องคอยสังเกตให้ดีว่ามีคนบ้าคนไหนกำลังตะโกนอยู่ในหัวของคุณหรือเปล่า เมื่อคุณรู้ตัวว่ากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ให้บอกกับตัวเองว่า ฮ่าฮ่า เจ้าอุปสรรคตัวดีมาอีกแล้ว ดีเลย จะได้มีโอกาสเพิ่มความสามารถในการรับมือกับปัญหาอีกแล้ว
อย่ามัวแต่คร่ำครวญว่าตัวเองไร้ค่า ล้มเหลว หรือเป็นคนไม่ได้เรื่อง ตัวอย่างเช่น วันนี้คุณต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัด ระหว่างทางโดนตำรวจจราจรเรียกให้จอดเพื่อขอดูใบขับขี่ ตอนนั้นเองที่คุณเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า ลืมกระเป๋าสตางค์พร้อมกับบัตรต่างๆไว้ที่บ้าน ในหัวของคุณก็จะมีเสียงดังขึ้นมาว่า ชิบหายแล้วไม่ได้เรื่องเลย ทำไมถึงลืมกระเป๋าสตางค์ได้นะ แล้วก็โทรไปหาภรรยาหรือสามีแล้วทะเลาะกันว่าทำไมไม่เตือนให้เอากระเป๋าตังค์มาด้วย
ผลสุดท้ายก็คือ ทะเลาะกันเสียงดัง แล้วก็พลาดการเดินทางไปทำงาน แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองดูใหม่ เมื่อรู้ว่าลืมกระเป๋าสตางค์ที่มีใบขับขี่ ในหัวก็คิดขึ้นมาทันทีว่า ฮ่าฮ่า เจ้าอุปสรรคตัวดีมาอีกแล้ว เยี่ยมไปเลย มีโอกาสได้ฝึกทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอีกแล้ว แล้วก็เริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดแอปใบขับขี่ดิจิทัล แสดงข้อมูลใบขับขี่และเอกสารที่เกี่ยวข้องให้เจ้าหน้าที่ดู แค่นี้ก็ตรวจสอบเรียบร้อย และสามารถเดินทางไปทำงานต่อได้ตามกำหนดการเดิม ข้อ สอง คือการแยกตัวเองออกจากอารมณ์ด้านลบ
สมองของเรามักจะปกป้องตัวเองด้วยการจินตนาการถึงเรื่องที่เลวร้ายที่สุดอยู่เสมอ ตัวอย่างเช่น คุณต้องขึ้นไปพูดในที่สาธารณะ คืนก่อนวันงาน ในหัวของคุณก็จะเต็มไปด้วยความคิดลบๆมากมาย ถ้าเราลืมบทพูดจะทำยังไง ถ้าพวกเขาไม่อยากฟังล่ะ แล้วจากนั้นคุณก็จะเริ่มวิตกกังวล หงุดหงิด และนอนไม่หลับทั้งคืน อาการแบบนี้เรียกว่าโรควิตกกังวล หรืออาการหวาดระแวง ในตอนนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือ ทุบโต๊ะสักทีหนึ่ง แล้วตะโกนออกมาว่า หยุดนะ เพื่อตัดวงจรความคิดลบๆของสมอง
หรือไม่ก็หันเหความสนใจของตัวเองไปทำอย่างอื่น เช่น ดูคลิปตลกๆ ฟังเพลงสักเพลง หรือลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายตรงนั้นเลย ข้อ สาม คือการลงมือทำในสิ่งที่คุณสามารถทำได้ในตอนนี้ คุณนิกวูยิชิไม่มีแขน ไม่มีขา แต่เขากลายเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจที่โด่งดังไปทั่วโลก คนพิการหลายคนมักจะคิดว่าชีวิตของพวกเขาจบสิ้นแล้ว แต่นิกกลับเริ่มคิดว่า แล้วฉันจะทำอะไรได้บ้าง ฉันไม่มีแขน ไม่มีขา แต่ฉันพูดได้ ฉันสามารถสร้างแรงบันดาลใจ ให้คนที่สิ้นหวังในชีวิตให้ลุกขึ้นมาสู้กับอุปสรรคได้
ดังนั้นเขาจึงเริ่มโทรศัพท์ไปหาโรงเรียนมัธยมและประถมหลายแห่ง เพื่อเสนอตัวไปพูดให้ฟรี หลังจากที่โทรไปเป็นร้อยร้อยโรงเรียนและถูกปฏิเสธ เขาก็ยังไม่ยอมแพ้และโทรต่อไป ในที่สุดก็มีโรงเรียนแห่งหนึ่งตอบตกลง ผลปรากฏว่าการบรรยายในครั้งนั้นประสบความสำเร็จอย่างมาก หลังจากนั้นก็มีโรงเรียนอื่นๆ เชิญเขาไปพูด ชื่อเสียงของเขาเริ่มโด่งดังขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดเขาก็กลายเป็นนักพูดระดับโลกที่ถูกเชิญไปบรรยายในหลายสิบประเทศ ชีวิตของคนเราทุกคนล้วนต้องเจอกับหลุม ถ้าคุณตกลงไป นั่นคือความล้มเหลว แต่ถ้าคุณปีนกลับขึ้นมาได้ นั่นคือการเติบโต ในใจของคนเราทุกคนมีทั้งคนที่อยากยอมแพ้ คนที่อยากจะพักอยู่ตรงนั้น และคนที่อยากจะปีนขึ้นไป จงปลุกนักปีนเขาในใจของคุณให้ตื่นขึ้นมา ต่อไปนี้ผมจะเล่าถึงความลับเบื้องหลังการฝึกฝนของอัจฉริยะ ตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับ ความลับข้อแรก สุดยอดวิชาดูดซับพลัง คือการดูดซับประสบการณ์ สติปัญญา ความรู้ ความสามารถในการคิด และวิธีการทำงานของยอดฝีมือระดับแนวหน้าอย่างรวดเร็ว แล้วนำมาปรับใช้กับตัวเองเพื่อก้าวข้ามยอดฝีมือเหล่านั้นไปโดยตรง ตัวอย่างเช่น คนธรรมดาทั่วไปจะเรียนรู้บางสิ่งได้ ก็ต่อเมื่อตัวเองสะดุดล้ม แต่ยอดฝีมือจะเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น เปลี่ยนความสามารถของคนอื่นให้กลายเป็นความสามารถของตัวเองได้อย่างรวดเร็ว สมมุติว่าคุณเพิ่งจะเริ่มทำธุรกิจ ให้ไปหาคู่แข่งที่ประสบความสำเร็จแล้วร้อยราย เข้าไปเป็นลูกค้าเพื่อสัมผัสกับสินค้าและบริการของพวกเขา หากจำเป็นก็เข้าไปเป็นพนักงานในแวดวงนั้น เพื่อทำความเข้าใจโมเดลธุรกิจของพวกเขา จากนั้นก็นำมาปรับใช้กับตัวเองเพื่อสร้างความสำเร็จ ความสำเร็จคือการขยันลอกเลียนแบบคู่แข่งของคุณ คือการเรียนรู้จากครูที่มีประสบการณ์ โดยให้จุดสิ้นสุดของพวกเขาเป็นจุดเริ่มต้นของเรา จากนั้นก็นำมาปรับใช้และก้าวข้ามพวกเขาไปในทันที ชีวิตคือผลลัพธ์ของวิธีที่คุณใช้เงินและเวลาของคุณ เคล็ดลับข้อที่ สอง สุดยอดวิชาแห่งการแปรเปลี่ยน แค่ซึมซับอย่างเดียวยังไม่พอ คุณยังต้องหาวิธีแปรเปลี่ยนมันด้วย ดังนั้นสุดยอดวิชาแห่งการแปรเปลี่ยนที่หายสาบสูญไปหลายปี ในที่สุดก็ได้กลับมาอีกครั้ง พูดง่ายๆก็คือ เวลาคุณกินเนื้อหมู คุณจะกลายร่างเป็นหมูไหม แน่นอนว่าไม่ คุณก็ยังคงเติบโตเป็นมนุษย์เหมือนเดิม แต่หลายคนพอกินเนื้อหมูเข้าไป กลับพัฒนาร่างกายให้เหมือนหมู พวกเขาแค่ลอกเลียนแบบวิธีการภายนอก แต่ไม่สามารถแปรเปลี่ยนกฎเกณฑ์พื้นฐานภายในได้ ตัวอย่างเช่น ตอนนี้คุณกำลังทำข้อสอบอยู่ แล้วเจอคำถามว่าสองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ คุณทำไม่เป็น เลยแอบมองเพื่อนข้างๆที่ชื่อมานี เธอเขียนว่าสองบวกสองเท่ากับสี่ คุณดีใจมากแล้วรีบเขียนสี่ตามลงไป นี่คือการลอกเลียนแบบวิธีการภายนอก วิธีนี้อาจจะทำให้คุณสำเร็จได้เร็วที่สุด แต่มันไม่ยั่งยืน เพราะเมื่อคุณเจอคำถามต่อไปว่าสี่บวกสี่เท่ากับเท่าไหร่ คุณก็จะงงเป็นไก่ตาแตกอีกครั้ง แล้วการแปลเปลี่ยนกฎเกณฑ์พื้นฐานคืออะไรล่ะ ก็คือหลังจากที่คุณเห็นคำตอบของมานีว่าสองบวกสองเท่ากับสี่ คุณก็เริ่มศึกษาและทำความเข้าใจกฎการคำนวณที่อยู่เบื้องหลัง จากนั้นไม่ว่าคุณจะเจอโจทย์เลขบวกข้อไหน คุณก็สามารถใช้กฎนั้นมาแก้ปัญหาได้ ชัดเจนพอหรือยังครับ ทุกอย่างล้วนมีหลักการ เข้าใจหลักการแก่นแท้ข้อเดียว ก็จะเข้าใจหลักการที่เกี่ยวข้องอีกร้อยข้อ แปลเปลี่ยนแต่ไม่หลุดออกจากแก่นแท้ หมายความว่า ขอแค่คุณเข้าใจหัวใจของการทำอาหาร คุณก็จะเข้าใจหลักการของอาหารอีกร้อยชนิด เจอคนแบบไหนก็แปลเปลี่ยนเป็นคนแบบนั้น เจอสิ่งของอะไรก็แปลเปลี่ยนเป็นสิ่งนั้น เจอเรื่องอะไรก็แปลเปลี่ยนมาเป็นประโยชน์กับตัวเอง เจอคนที่ด้อยกว่า ให้ย่อยสลายสาเหตุที่ทำให้พวกเขาล้มเหลว เจอคนที่ทัดเทียมกันให้เปรียบเทียบกับตัวเอง เจอคนที่เก่งกว่า ให้ค้นหาหนทางที่มีประสิทธิภาพ เพื่อที่จะเป็นแบบเขา อย่าดูถูกคนนั้น อย่าใส่ร้ายคนนี้ ชีวิตก็เหมือนสนามสอบ ทุกเรื่องราวในชีวิตก็คือข้อสอบ และทุกคนก็คือครูของคุณ ทุกวินาทีที่คุณทุ่มเทให้กับวิชาแห่งการแปลเปลี่ยนนี้ จะตอบแทนคุณอย่างมหาศาลในสักวันหนึ่ง การดูดซับประสบการณ์คือการสั่งสม ส่วนการแปลเปลี่ยนคือกระบวนการทำซ้ำๆ วงจรของการขัดเกลาและก้าวหน้า กระบวนการย่อยสลายความรู้นั้นเริ่มต้นตั้งแต่การมอง การอ่าน การคิด การฟังบรรยาย การโต้เถียง ไปจนถึงขั้นของการตรัสรู้ การเขียน การลงมือทำ ความคุ้นเคย ความเชี่ยวชาญ ความชำนาญ และการแปรเปลี่ยนในที่สุด การเรียนรู้เริ่มต้นจากการเลียนแบบ ขั้นแรกคือการลอกเลียน จากนั้นคือการก้าวข้าม ความก้าวหน้าเริ่มต้นจากการฝึกฝน ขั้นแรกคือทำให้เสร็จ จากนั้นคือทำให้สมบูรณ์แบบ ความสำเร็จเริ่มต้นจากการทำซ้ำ ขั้นแรกคือวิ่งให้เร็ว จากนั้นคือการปรับให้ดีที่สุด เคล็ดลับข้อที่ สาม สุดยอดวิชาพลังเก้าสุริยัน ความลับเบื้องหลังความร่ำรวยจริงๆ แล้วมันเรียบง่ายมาก เพียงแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ในกลุ่มคนส่วนน้อยที่รู้ ส่วนใหญ่ก็ทำไม่ได้ จึงมีแค่คนกลุ่มน้อยมากๆ ที่ทำได้และกลายเป็นตำนาน ตอนเด็กๆ ผมเคยซื้อหนังสือการ์ตูนกำลังภายใน ชื่อว่ากระบวนท่าเดียวพิชิตศัตรู วันนี้ผมถึงได้รู้ว่ามีคนมากมายกำลังมองหาเคล็ดลับที่จะเอาชนะชีวิตได้ด้วยกระบวนท่าเดียว ถ้ามันมีเคล็ดลับนั้นอยู่จริง ก็คงเขียนได้แค่สี่คำง่ายๆ หลักการระยะยาว เมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนหนึ่งเปลี่ยนความคิดมาสู่หลักการระยะยาวได้ คนคนนั้นก็ชนะไปแล้ว เพียงแต่ผลลัพธ์นั้นต้องใช้เวลาหลายปีถึงจะปรากฏให้เห็นชัดเจน แก่นแท้ของหลักการระยะยาวคืออะไร มันคือความสามารถในการจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้อย่างยาวนานต่อเนื่อง ในระหว่างที่ทำสิ่งนั้น ต้องยอมสละชีวิตแห่งความบันเทิง ยอมสละการเข้าสังคมที่ไร้ประโยชน์ ยอมสละค่าใช้จ่ายที่ไร้ความหมาย และในระหว่างทางนั้นต้องทนอยู่กับความเหงาเพียงลำพัง ไม่เป็นที่เข้าใจของใคร มันคือความสามารถในการควบคุมตัวเองและคิดอย่างลึกซึ้ง คนรวยมักจะมีความอดทนกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้นานกว่าคนจนอย่างมหาศาล ดังนั้นคุณจะเห็นว่าหลังจากที่พวกเขาประสบความสำเร็จแล้ว
พวกเขาก็ยังทำงานหนักกว่าคุณ และทนความเหงาได้เก่งกว่าคุณ นั่นเป็นเพราะการจดจ่อในระยะยาวของพวกเขาได้กลายเป็นนิสัยที่ฝังรากลึกไปแล้ว เมื่อคุณเห็นใครสักคนมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมในเรื่องอะไร อย่าไปอิจฉาเขาเลย แค่ลองทำสิ่งนั้นสิบปี ทำมันหนึ่งหมื่นครั้ง คุณก็ทำได้เหมือนกัน เคล็ดลับของทุกเรื่องก็คือ เมื่อทำบ่อยๆ มันก็จะง่ายขึ้นเอง คนจนส่วนใหญ่คือพวกฉวยโอกาส การฉวยโอกาสคืออะไร ก็คือการที่อยากจะชนะในครั้งเดียว อยากรวยทางลัด
คนที่คิดแบบนี้มักจะตกเป็นเหยื่อได้ง่ายมาก เพราะยิ่งเรียบร้อนอยากได้เงินเท่าไหร่ ก็ยิ่งถูกหลอกเอาเงินไปง่ายขึ้นเท่านั้น จริงๆ แล้ว คนที่ดูเหมือนประสบความสำเร็จอย่างงดงามที่คุณเห็น พวกเขาทุกคนล้วนทำงานหนักในสายงานนั้นมานานหลายปี แต่พวกเขาอาจจะบอกคุณว่า เขาใช้แค่ห้าวิธีก็สำเร็จแล้ว คุณก็ทำได้ แล้วคุณก็เชื่อทันที แต่ทุกวิธีการหาเงินเร็ว มันก็จะจบลงเร็วเช่นกัน เพราะยิ่งหาเงินได้เร็วเท่าไหร่ ก็หมายความว่าสิ่งนั้นยิ่งมีเทคนิคน้อย ใครๆก็ทำได้ แล้วคุณจะมีคู่แข่งมากขนาดไหนล่ะ
ยิ่งคุณสั่งสมความรู้ในทิศทางเดียวอย่างลึกซึ้งเท่าไหร่ ความสามารถของคุณก็จะยิ่งแข็งแกร่ง คุณถึงจะสามารถสร้างกำแพงที่แข็งแกร่งกั้นคนอื่นไว้ได้ และยากที่จะถูกคู่แข่งโค่นล้ม คนที่เก่งจริง ๆ เป็นอย่างไร ก็คือต่อให้ผมบอกวิธีการให้คุณ คุณก็ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ในเวลาอันสั้น เหมือนกับร้านสุกี้ไหตีเลา คุณจะเข้าไปเยี่ยมชม เรียนรู้ได้ตามสบาย แต่ไม่มีร้านอาหารไหนสามารถลอกเลียนแบบได้เลย คุณลองจินตนาการดูสิว่า พวกเขาต้องสั่งสมพลังลมปราณภายในมาอย่างลึกซึ้งขนาดไหน
แล้วคุณควรทำอะไรล่ะครับ ก็คือการเรียนรู้ให้ลึกซึ้ง หยั่งรากให้แน่นยังไงล่ะครับ ผมมักจะพูดเสมอว่า เมื่อคุณเริ่มทำอะไรสักอย่างในช่วง สอง ปีแรก อย่าเพิ่งไปมองหาผลกำไรเลยครับ แค่เอาตัวรอดให้ได้ นั่นก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ง่ายใช่ไหมล่ะครับ แต่น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่ไม่มีแม้แต่ความอดทนที่จะตั้งใจอ่านหนังสือดีๆ สักเล่มให้จบด้วยซ้ำไป ความสำเร็จต้องใช้เวลานานแค่ไหน สิบ ปีหรอ หรือว่า ยี่สิบ ปี ผมบอกคุณได้เลยนะ แค่ สาม ปีเท่านั้นครับ คุณฟังไม่ผิดหรอก สาม ปีก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างสิ้นเชิง พลิกชีวิตเป็นคนใหม่ได้เลย ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ล้วนยากที่สุดในตอนเริ่มต้น แต่หลังจากนั้นมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆ แต่คนส่วนใหญ่กลับยอมแพ้ตั้งแต่ตอนที่มันยากที่สุด เหมือนตายในความมืดมิดก่อนที่แสงอรุณจะมาถึง พลาดโอกาสที่จะได้เห็นแสงตะวันอันสดใส อย่าประเมินสิ่งที่คุณทำได้ในหนึ่งปีสูงเกินไป และก็อย่าประเมินสิ่งที่คุณจะทำสำเร็จได้ใน สาม ปีต่ำเกินไปเด็ดขาด สิ่งสำคัญคือ ใครจะสามารถยืนหยัดทำสิ่งที่เรียบง่ายซ้ำๆไปมาได้นานกว่ากัน Wise Thoughtful กินคนอ้วนทั้งคนได้ในคำเดียวนะครับ แต่คนอ้วนก็เกิดจากการกินทีละเล็กทีละน้อย สะสมกันต่างหาก พลังที่มักถูกมองข้าม แต่ก็น่ากลัวที่สุดในโลกใบนี้ ก็คือพลังของการทำซ้ำๆและสะสมณจุดจุดเดียว ความสำเร็จที่สั่งสมทีละน้อยเท่านั้นถึงจะยั่งยืน อยากให้ต้นไม้สูงใหญ่ ก็ต้องหยั่งรากให้ลึกลงไปในดินก่อน ไม่ใช่เติบโตขึ้นไปข้างบนก่อน คนที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง ความคิดของพวกเขาอาจจะก้าวกระโดด แต่การกระทำของพวกเขานั้นติดดินและทำได้จริง เพราะพวกเขารู้ดีว่าทางลัดนั้นมีอยู่จริงได้ยาก วิธีที่ดีที่สุดที่จะไปให้ถึงจุดหมาย ก็คือการสะสมความพากเพียรอย่างต่อเนื่อง ณจุดจุดเดียวนั่นเองครับ กระดาษบางๆแผ่นหนึ่ง ถ้าพับซ้อนกัน สี่สิบสอง ครั้ง ความหนาของมันจะเท่ากับระยะทางจากโลกถึงดวงจันทร์เลยทีเดียว และถ้าพับต่อไปอีกเป็น ห้าสิบเอ็ด ครั้ง ความหนาของมันจะทะลุดวงอาทิตย์ไปเลย และถ้าพับไปถึง หนึ่งร้อยสาม ครั้ง มันจะหนากว่า หนึ่งแสนล้านปีแสง ซึ่งใหญ่กว่าขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของจักรวาลที่เราสังเกตได้เสียอีก
น้ำหยดลงหินทุกวัน หินมันยังกร่อน ไม่ใช่เพราะพลังของน้ำ แต่เป็นพลังของการทำซ้ำๆอย่างต่อเนื่องณจุดจุดเดียว คนคนหนึ่งเมื่อทุ่มเทเวลาและความสามารถทั้งหมดไปที่จุดจุดเดียวอย่างไม่ลดละ เขาสามารถสร้างพลังทะลุทะลวงที่มหาศาลได้อย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนกับแสงแดดที่รวมกันเป็นจุดเดียว ก็สามารถเผาไหม้ผิวหนังได้ในพริบตา หรือกระแสน้ำที่รวมกันเป็นจุดเดียว ก็สามารถตัดแผ่นเหล็กให้ขาดได้ในพริบตาเช่นกัน คนที่เป็นยอดฝีมือจริง ๆ นะครับ ทุกสิ่งที่เขาทำในแต่ละวัน ทุกคนที่เขาพบ ทุกคำที่เขาพูด ล้วนแต่เกี่ยวข้องกับการเติบโตในปัจจุบัน หรือไม่ก็เป็นรางวัลในอนาคตของพวกเขาทั้งนั้น นอกเหนือจากนี้ถือเป็นการเสียเวลาโดยสิ้นเชิง คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตทั้งชีวิต เพียงเพราะเรียนรู้ในสิ่งที่ผิด จึงทำให้ไม่สามารถก้าวไปสู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารได้ เนื้อหาของเราเชี่ยวชาญในการเปิดเผยธาตุแท้ของมนุษย์ การควบคุมจิตใจ การครอบงำกิเลสตัณหา และการเอาชนะในสงครามธุรกิจ เราเป็นคนแรกและเป็นคนเดียวบนโลกใบนี้ที่กล้าเปิดเผยความลับเหล่านี้ ก็ต่อเมื่อคุณได้เข้าถึงระบบสงครามธุรกิจที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของธาตุแท้มนุษย์ทั้งหมดนี้เท่านั้น คุณถึงจะได้เปิดเนตรสวรรค์อย่างแท้จริง และเข้าถึงศาสตร์ลับในการควบคุมผู้คน เพื่อให้คนรอบข้างช่วยคุณทำงาน หาเงินให้คุณ และผลักดันคุณขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้ออกไปให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ และที่สำคัญ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวในวันนี้ ลองมาแลกเปลี่ยนมุมมองกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าจากช่องบทเรียนชีวิตครับ